สวัสดีเพื่อนๆนะผมใครที่มีคอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กในส่วนของตัว Windows ล่มนั่นเองครับ เราอยากจะทำในส่วนของตัวแฟลชไดรฟ์เอาไว้ Boot Windows นั่นเองครับ Windows 10 11 ได้หมดเลยนะ ใช้วิธีนี้นะครับ เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดไฟล์ Image ของ Windows แท้ๆ บนเว็บของ Microsoft เอามาใส่ในส่วนของแฟลชไดรฟ์นะครับ ในส่วนของความจุนะครับ แนะนำ 32 กิกกำลังดีนะครับ เอาไว้บูตลง Windows ใหม่นะครับโน้ตบุ๊ก Windows ล่มนะครับ เข้า Windows ไม่ได้นะครับผมหรือว่า Windows Hang นะครับ เราสามารถที่จะเอาแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ เอาไปจิ้มใส่นะครับ แล้วก็บูตลง Windows ใหม่ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใส่คีย์นะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่จะเป็น Windows แท้ติดตัวเครื่องนะครับ มันจะข้ามตัว CD key ไปให้นะครับ ในส่วนของตัวคอมประกอบอย่างผมนะครับ กรณีที่เรานะครับลง Windows ไปนะครับ Windows แท้นะครับ แล้วมันล่มเนี่ย SSD เสียนะครับ เราเคลม SSD มาใหม่นะครับ ไปจิ้มใส่เนี่ย Windows ไม่มีนะ เราต้องทำการบูตลง Windows ใหม่นะครับ แล้วใส่ CD key ที่เราซื้อไปนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปชมวิธีการทำแฟลชไดรฟ์ Boot Windows กันเลยนะครับ เพื่อนๆที่จะทำแฟลชไดรฟ์ Windows นะครับ แนะนำตัวแฟลชไดรฟ์ที่เป็น USB 2.0 3.0 นะครับผมที่มีความจุ 32 กิกกำลังดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว 3.0 ด้านขวานะครับ ตัวนี้หัวเหล็ก หรือส่วนของตัว 2.0 นะครับ หัวพลาสติกตัวนี้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ วิธีการทำแฟลชไดรฟ์ Windows แบบง่ายๆนะครับ ให้เราเอาแฟลชไดรฟ์ตัวที่เราจะทำตัว Windows Boot ตัวนี้นะครับ ให้เอามาเสียบ USB port นะครับด้านหลังตัวเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานะครับทำได้หมดเลยเพื่อนก็จะเด้งในส่วนของตัวไดรฟ์ขึ้นมานะครับ เป็นอันใช้ได้นะครับ แล้วเราไปที่หน้าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมตัว USB ที่เราเสียบไปแบบนี้เลยนะครับ มองเห็นแบบนี้นะ เราก็ปิดไปนะครับ จากนั้นให้เพื่อนเข้าไปที่ Google นะครับผม Google ปกติแล้วเพื่อนๆที่เรา search กันนะครับ พิมพ์ว่า Windows 11 นะครับผม Windows 11 ดาวน์โหลดนะครับ ตามนี้เลย แต่ถ้าเกิด Windows 10 ก็คือ Windows 10 ดาวน์โหลดนะครับ ลิงก์แรกครับผมคือลิงก์ที่เราจะดาวน์โหลดเครื่องมือจากในส่วนของตัวเว็บ Microsoft โดยตรงครับผมไปจิ้มเลยนะครับ ดาวน์โหลด Windows 11 นะครับผมก็จะมีรายละเอียดครับผมดาวน์โหลดแล้วก็อัปเดตที่ตัวเครื่องเลยนะครับ กรณีที่เราจะอัปเกรดตัวเครื่องให้เป็น Windows 11 นั่นเองครับ จาก Windows 10 เนี่ยครับผมกรณีที่เปิดติด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะล้างเครื่องหรือว่าจะ ไปใช้งานกับตัวโน้ตบุ๊กที่เปลี่ยน SSD M.2 เสียอะไรเงี้ย เราต้องทำการบูตด้วย USB ครับ วิธีแรกจะใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะเราเปิดเครื่องไม่ได้นั่นเองครับผม เราสามารถที่จะดาวน์โหลดในส่วนของตัว Image File นะครับ สื่อติดตั้งตัวนี้นะครับผม ตัวเนี้ยสามารถที่ดาวน์โหลดเครื่องมือนะครับ แล้วก็ไปทำ Windows Boot ได้นั่นเองครับผมเห็นไหมก็จะมีดาวน์โหลดนะครับ ISO 64 ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผมก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดเครื่องมือที่ 2 ตัวนี้นะครับผมดาวน์โหลดเลยอันที่ 2 นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวไฟล์ติดตั้งเครื่องมือตัวนี้นะครับของทาง Microsoft นะครับผมหน้าตาตัว Media นะครับผม Creation Tool นั่นเองครับเป็นเครื่องมือนะครับติดตั้งเพื่อนๆนะครับผมสามารถติดตั้งได้เลยนะ อันนี้เราต้องติดตั้งบน Windows ปกติ Windows 10 11 นะครับที่เราใช้งานอยู่นะครับติดตั้งก่อนนะ เพื่อทำตัวแฟลชไดรฟ์บูตเอาไว้นะครับ ใช้กรณี SSD เสีย Hard Disk เสีย เราต้องบูตใหม่ใช่ไหมหรือในส่วนของ Windows ล่มนะครับ เราต้องทำการลง Windows ด้วยบูตนะครับผมตัวบูต USB นั่นเองครับแบบง่ายๆนะครับ พอรันเข้ามาเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆก็อ่านรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษหมดไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ เลื่อนมาข้างล่างกด Escape นะครับผมเมนูด้านขวาล่างนั่นเองครับ กดเรียบร้อยนะครับ รอสักครู่นะครับ เพราะในส่วนของตัว Image File ตัวนี้นะครับ ต้องใช้ระยะเวลาดาวน์โหลดขึ้นอยู่กับตัวความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะติ๊กตัว Use the ตัว Option นะครับผมตัวนี้ได้นะ มาเลือกนะครับภาษาที่เราจะติดตั้งนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวภาษาติดตั้งคือ English นะครับผม Standard นะครับ ภาษาไทยก็มีนะ อันนี้คือติดตั้งเป็นภาษาไทยเดี๋ยวผมไม่เอานะครับ ผมจะเลือกติดตั้งเป็น United States นะครับผมเป็นค่า Standard นะครับ เป็นภาษาเดียวนะครับ แล้วก็ Windows 11 นั่นเองครับผมตัวนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะติ๊กได้นะเพื่อนๆหรือว่าจะติ๊กแบบ auto ก็ได้และแล้วแต่เราเลยเพื่อนๆแล้วก็ next ถัดไปนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะมีให้เลือกนะครับผมเลือกว่าเรานะครับผมจะทำเป็นไฟล์ ISO นะครับผมบูตเป็นตัวแผ่น CD ไหม ปัจจุบันนะครับแผ่น CD ไม่มีแล้วนะครับผมเขาไม่ได้ใช้แล้วครับผมโน้ตบุ๊กก็ไม่มีตัวบูตที่เป็นแบบ DVD แล้วนะครับ ให้เพื่อนนะครับเลือกเป็นตัวแฟลชไดรฟ์ครับผมเห็นไหมเราจะทำบูตใส่แฟลชไดรฟ์นะครับกด next ได้เลยนะครับผมเห็นไหมเพื่อนๆไดรฟ์ F นะเพื่อนๆไปดูนะครับตัวเนี้ยคือตัวไดรฟ์ F นะครับที่เป็นแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบตัวเครื่องนั่นเองครับเลือก USB นะครับแฟลชไดรฟ์กด next เลยเพื่อนๆก็ รออย่างเดียว จากนั้นคือรอนะครับทำการดาวน์โหลดนะครับผมเห็นไหมก็จะขึ้นเลย downloading Windows 11 ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดาวน์โหลด Windows 10 มันก็ขึ้นว่า downloading Windows 10 นั่นเองครับ ปัจจุบันนะครับเขาใช้เป็น Windows 11 ล่าสุดแล้วนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะทำแฟลชไดรฟ์นะครับผมจากที่เป็นเวอร์ชันก่อนๆนะครับ 2-3 ปีมาแล้วนะครับ เราทำตัวบูตเอาไว้นะครับผมหรือว่าซื้อมาเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นบูตเก่านะครับ ให้เพื่อนๆนะครับผมมาใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับผมการทำนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ไปทำตัวบูตเวอร์ชั่นใหม่ได้เลยนะ ทับตัวเก่าได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็เลือกนะครับที่แฟลชไดรฟ์ที่จะทำแบบนี้ได้เลยนะเพื่อนๆเห็นไหมดาวน์โหลดไปเรื่อยๆนะครับ 21%แล้วนะครับผมก็เน็ตผมก็วิ่งประมาณสัก 500-600 เมกะบิต per sec ครับผมก็จะเป็นอินเทอร์เน็ต 5G นะครับ ตัวเราเตอร์ 5G ใส่ซิมนะครับ ตัวนี้ซิม 5G Max Speed ก็ดาวน์โหลดค่อนข้างเร็วนะครับ ใครอยู่หอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนผมเลยนะ เน็ตหอไม่แรงเพื่อนๆก็ซื้อตัวเราเตอร์ 5G นะครับ ตามผมเนี่ยเอาไปใช้งานได้ครับผมตัวนี้ รอดาวน์โหลดแป๊บเดียว ปืดปืดปืดเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตผมนะครับ ก็วิ่งไป นะครับนี่ 200 กว่าเมกะบิต per sec นะครับนี่ค่าดาวน์โหลดนะอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็วิ่งไปประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลดตัวไฟล์ Windows นะครับเอามาใส่ตัวแฟลชไดรฟ์ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คืออ้างอิงจากอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้งานนะครับ ก็ใช้ความเร็ว speed นะจากตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft นะครับที่ใช้ดาวน์โหลดมาก็วิ่งประมาณสัก 200 กว่า 100 กว่านะครับ ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้เลยนะ ก็ ลองดูกันได้นะครับ เป็นแนวทางนะ ก็วิ่งไปประมาณสัก 58%แล้วเพื่อนๆแป๊บเดียวเพื่อนๆ59 60 แล้วนะครับ แป๊บเดียวถ้าเกิดเน็ตเร็ว แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนนะครับอินเทอร์เน็ตวิ่งช้าเนี่ย สัก 15 เมก 10 เมกเนี่ยโหรอเลยเป็นชั่วโมงเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่กี่นาทีเสร็จนั่นเองครับผมเห็นไหมปืดปืดปืดเลยนะครับ พวกเน็ตไฟเบอร์นะครับ เน็ต1,000 เมกเนี่ยก็เร็วเลยนะครับ เร็วกว่านี้อีกนะครับผม ลื่นๆเลยนะครับ ย้ำนะเพื่อนๆก็หาแฟลชไดรฟ์นะครับผมที่เป็น USB 2.0 ก็ได้นะครับผมสัก 16 กิก 32 กิกได้หมดเลย หรือในส่วนของ USB ที่เป็น 3.0 ก็ได้ครับ เอาไว้บูตนะครับผมทำเอาไว้สำรองสักอันหนึ่งครับ กรณีที่เรานะครับประกอบคอมไปนะครับ แล้วตัว SSD ล่มนะครับผมเราไปเคลมได้ SSD มาใหม่นะครับ ใส่ตัวเครื่องเนี่ยมันจะ boot Windows ไม่ได้นะ เพราะมันเป็น DOS นะครับ มันก็หน้ามืดๆเลยนะครับ เข้า Windows ไม่ได้ เราต้องทำการลง Windows ใหม่ด้วยตัวเองครับ ถึงจะใช้งานได้นะก็ลองดูกันได้นะครับ รู้ในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กเนี่ย โน้ตบุ๊กตัวไฟล์ Windows ล่มนะครับผม จอมืด จอดำ จอฟ้านะครับผม หรือว่าในส่วนของตัวSSD เสียไปเคลมเหมือนกันเอามาใส่นะครับ ตัว Windows นะครับ ตัวที่บูตเนี่ย USB เราไปบูตได้ทุกเครื่องเลยนะบูตโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กมีคีย์ Windows OEM ฝังเครื่องอยู่แล้วนะครับ ก็ไปบูตได้เลย ไม่ต้องใส่ CD key นะครับ มันจะข้ามให้auto ครับ ในส่วนของตัวคอมประกอบนะครับ ย้ำนะคอมประกอบนะครับ ที่ไม่มี Windows ฝังมานะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นคีย์ Windows ซื้อแยกอยู่แล้วครับ เวลาเราบูตด้วยแฟลชไดรฟ์นะครับ มันจะถามหา CD key เลยนะครับ ขั้นตอนแรก ๆ ครับผม เราก็สามารถกดข้ามแล้วซื้อ CD key แท้มาใส่ทีหลังได้ หลังจากที่เราลง Windows เสร็จ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคีย์แท้ใส่ตอนลงได้เลยครับ อันนี้ย้ำนะเพื่อนๆก็ลองดูกันได้ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ creating นะครับ Windows นะครับ ตัว Windows 11 ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยไม่กี่นาทีนะครับผม Windows 11 Media นะครับกำลัง process นะครับเข้าตัวแฟลชไดรฟ์นั่นเองครับกำลังเอาไฟล์เนี่ยเข้าแฟลชไดรฟ์นะครับปืดปืดปืดเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม 50%แล้วนะครับผมกำลังที่จะเอาไฟล์ Image ไฟล์ Boot นะครับผมเข้าที่ USB Flash Drive ของเรานั่นเองครับ อันนี้ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆ น้องๆทำเองได้เลยนะ เพราะในส่วนของตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์ ของแท้จาก Microsoft โดยตรงที่เขาให้เราดาวน์โหลดมาใส่แฟลชไดรฟ์หรือว่า write เป็น CD DVD ได้นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดในส่วนของตัวไฟล์ Image นะครับ จากตัวโปรแกรม Tool หรือว่าเครื่องมือการติดตั้งนั่นเองครับผมพอดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ตัวระบบจะทำการ next ไปที่ตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ เพื่อเอาไฟล์นะครับ Image เนี่ยลงแฟลชไดรฟ์นะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก 30 กว่านาทีนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ รวมถึงดาวน์โหลดด้วยนะ แต่ถ้าเกิดในส่วนของอินเทอร์เน็ตช้ากว่านี้นะครับ มันก็จะช้าตามอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองครับ ในส่วนของการ process ไฟล์นะครับ เข้าตัว USB Flash Drive นะครับ ตอนนี้ก็มาที่ 99%เรียบร้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับผมตัวโน้ตบุ๊กนะครับ การบูตตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ย เมนูบูตจะกดไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์นะครับที่เป็นบอร์ดนะครับ แต่ละแบรนด์จะกดไม่เหมือนกันนั่นเอง ตัวไฟล์ถูก process เรียบร้อยนะครับผมก็ ขึ้นแบบนี้เลย Your USB Flash Drive is ready นะครับ หน้าตาแบบนี้นะ กดในส่วนของตัว Finish ได้เลยนะครับ คือเสร็จสิ้นนั่นเองครับ กดแล้วก็รอแป๊บเดียวก็คือ Finish นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ก็พร้อมที่จะเอาไปบูตเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนนะครับผมไปลองบูตทดสอบนะครับว่าบูตได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยนะแฟลชไดรฟ์บูต Windows ของเรานะครับ ตัวที่เราทำเสร็จเมื่อกี้เนี่ย finish ขึ้นเรียบร้อยนะครับ เราก็ถอดตัวแฟลชไดรฟ์ออกก่อนนะเพื่อนแล้วก็ทำการ Shutdown เลยเพื่อนๆ shutdown คอมพิวเตอร์หรือว่าปิดคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเปรียบเสมือนนะครับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ hang เราเปลี่ยน SSD ใหม่นะครับ เปลี่ยน M.2 ใหม่ Hard Disk ใหม่นะครับ เราก็ต้องทำการบูตใหม่ เปิดมาใหม่นั่นเองครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ไฟล์ Windows ล่มนะครับ ขึ้นจอดำจอฟ้านะครับ เราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นกันนะครับ มา เดี๋ยวเราเอาแฟลชไดร์ฟ Boot Windows ที่เราทำเอาไว้นะครับ ผมสำรองเอาไว้นะ เอาไปเสียบได้เลย ช่อง USB ด้านหลังตัวเครื่องครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องนะครับอย่างคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ คอมประกอบนะครับ ของแบรนด์ ASUS กด F8 นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปกดให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ หลังจากที่เราทำการเสียบแฟลชไดร์ฟ Boot Windows เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการเปิดเครื่องนะครับผม เปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นตัวหน้าโลโก้นะครับ ให้เรานะครับรีบทำการกดนะครับ อย่างผมบอร์ด ASUS นะครับ กด F8 รัวๆเลยนะครับผม หลังจากที่เราทำการกด F8 รัวๆนะครับ ที่บอร์ด ASUS คอมประกอบนะครับ ก็จะมีเมนูบูตนะครับ อันแรกคือตัว M.2 ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ มัน Windows ล่มจอฟ้านะครับ จอดำแล้วแต่นะครับ หรือว่าเคลมกลับมานะครับ เราจะลงใหม่นะ ก็ไม่ต้องไปเลือกนะ ให้เลือกเมนูที่ 2 ครับผมสามารถที่จะเอาเมาส์ไปจิ้มก็ได้ หรือว่าจะเลือกด้วยตัวคีย์บอร์ดนะครับ กดขึ้นกดลงได้เลยนะ Enter เนี่ยคือเข้าไปออดครับ เราไม่ต้องไปกดนะ กดเลือก UEFI นะครับ ตัว SanDisk Kingston แล้วแต่ตัวแฟลชไดร์ที่เราทำตัวบูตนั่นเองครับ แล้วแต่แบรนด์นะฮะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกด Enter ได้เลยนะ พอเลือกเมนูบูตอันที่ 2 ครับ ที่เป็น UEFI แล้วก็เป็นแฟลชไดร์ของเรานะครับ ให้ทำการกด Enter ครับผม กด Enter ขึ้นไปนะครับ ก็จะเจอโลโก้แบบนี้ขึ้นมานะครับผม รอแป๊บเดียวเพื่อนๆโลโก้แบบนี้แล้วก็มันจะบูตนะครับผมเข้าสู่การติดตั้งนั่นเองครับ ถ้าเกิดเข้าได้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กรณีที่เรานะครับผม test เนี่ยอย่าไปติ๊กลง install นะ ไม่นั้นมันจะลงทับเราต้องทำใหม่นะครับ เรา test พอเข้าตัวเลือกที่จะใส่ CD key เนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยได้เลยนะ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้คือผ่านนะครับ ตัวแฟลชไดร์บูตของเรานะครับทำเสร็จเรียบร้อย เอาไว้บูตต่อไปนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ กดถัดไปนะครับผมกดถัดไปนะ แล้วก็กดนะครับถัดไปได้เลยตรงหน้านี้นะครับ แล้วก็ install นะครับ repair ตัวเนี้ยกดต่อไปนะครับ อันนี้ผมไม่กดนะ พอหน้าต่อไปเนี่ยมันจะทำการใส่ CD key นะครับ กดข้ามได้ แต่ว่าอันนี้ผมจะไม่ทำนะเพราะว่าตัว Windows ผมไม่ได้ล่มฮาร์ดดิสก์ไม่ได้เสียนะครับผม เดี๋ยวผมก็กากบาทเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนนะครับ ลงใหม่จริงนะครับ ก็กด next next ไปเลยนะครับ next ไปแล้วก็ใส่ CD key ถ้าเกิดไม่มีก็กดข้าม CD key นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับผมตัว Windows Home Windows Pro ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับที่จะเลือกลงนั่นเองครับแล้วแต่ key license นะครับ key license ที่เราซื้อมานะสำหรับบริษัท Business ก็คือ Windows 11 Pro ก็เลือกไปลงได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัว Windows Home คือบุคคลทั่วไปนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ใช้ตัว Home นั่นเองครับผมก็กากบาทได้เลยนะนี่คือเรียบร้อยนะครับ ผมทดสอบให้เพื่อนได้ชมนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ เราทำตัว Boot Windows ด้วย USB Flash Drive อย่างนี้นะครับ ได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บ Microsoft นะครับ ดาวน์โหลด Windows 10 หรือว่า Windows 11 เพื่อที่จะดาวน์โหลดในส่วนของโปรแกรมเครื่องมือ tool นั่นเองครับ เอามาดาวน์โหลด Image แล้วก็ทำแฟลชไดร์ฟบูตได้ต่อไปนะครับ ใช้ในส่วนของเวลานะครับ เน็ตเร็วๆ แรงๆนะครับ ไม่เกิน 40 นาทีเสร็จนะครับ ตามขั้นตอนที่ผมทำให้เพื่อนดูเลยนะครับ ตามคลิปนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะเอาไปบูตนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ประกอบคอมแบรนด์ต่างๆนะครับ สามารถใช้บูตได้ทุก device เลยนะครับ ตัวนี้นะครับทำครั้งเดียวใช้ยาวๆนะครับล้วนเพื่อนนะครับ ปีหนึ่งทำทีนึงนะครับ ลบออกแล้วก็ทำใหม่นะครับ เพื่อเปลี่ยนเวอร์ชั่นทุกๆ ปีของ Windows ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องยกไปร้านคอมแล้วเพื่อนๆเราทำด้วยตัวเองนะครับ จากที่เรานะครับผมลง install Windows แล้วนะครับ ลง driver ต่ออินเทอร์เน็ตกดอัปเดตนะครับ ตัว driver ส่วนใหญ่ครับก็จะมาเลยนะ โดยส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดโปรแกรมเราต้องลงเองนะ ในส่วนของตัว Flash Drive และในส่วนของตัว Key Windows นะครับของแท้ลิขสิทธิ์นะครับ ตัว Home บุคคลทั่วไปนะครับผมตัว Pro คือ Business บริษัทนะครับ เราสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆตามเข้าไปกดสั่งซื้อนะครับ ผมก็เอา key ตัวนี้เอาไว้ใส่นะครับ ตอนลง Windows นะครับผมแล้วก็เอาไว้ใช้งานยาวๆเลยอัปเดตได้ตลอดนะครับ ตัว OEM นะครับที่เป็นกล่องกระดาษนะครับ ย้ายเครื่องไม่ได้นะย้ำนะครับ OEM กล่องกระดาษนะครับที่ Windows ต่อด้วย OEM ย้ายเครื่องไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิด Windows แบบ Full Package นะครับ Full Package ที่ว่าไม่มี OEM ต่อท้ายนะครับ สามารถย้ายเครื่องได้กรณีที่คอมประกอบของเรานะครับ บอร์ดเสียไปเคลมบอร์ดมานะครับผมบอร์ดใหม่เนี่ยเราสามารถใช้ key เดิมนะครับ ลงใหม่ได้เลยนะ ในส่วนของตัวแบบ Full Package ของ Windows นั่นเองครับ ในส่วนของตัว OEM ย้ายไปบอร์ดใหม่ไม่ได้ ซื้อใหม่อย่างเดียวนั่นเองครับ เพื่อนๆสังเกตกันด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กับ isong review นะครับ แนะนำนะครับวิธีการทำแฟลชไดรฟ์ Windows นะครับบูตนะครับด้วยตัวเองแบบนี้นะครับแบบง่ายๆนะ หรือว่าในส่วนของการใช้งานนะครับคอมพิวเตอร์ในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมมีเทคนิคดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ วิธีการทำด้วยตัวเองไม่ต้องไปพึ่งช่างนั่นเองครับ เดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ